สบายดีพ่อพี่น้องสุดรเวันี้ก็เป็นเมื่อหนึ่งที่ได้มาลินบุญทานหลวงอมาเราลินบุญทานหลวงเนาะเราดึงทรสามสี่ห้าหมดเาไลเต็มเคยค่เจ็ดเจ็ดเจ็ด สิบป,ปีแล้วเรได้มาบูกันระวงเร้ก็้มีโอกาสมากกระินถ่ายวิวการค้าขายฟองมาแต่ละบริษัทที่ได้มีการลงทุนดั้งบูธสลับขายแข่ปกันสุดโหมาเที่ยวงานคุณนะรวังลอง กสุ่มยิ่งใหญ่ของบริษัทเจ้าเรืองงเป็นบริษัทจิบลิกาเฟจากเพียงบริเวณ บริษัทต้นต,นตนของประเทศลาวที่เอ็ดธุรกิจเกี่ยวกับหมากกาแฟที่ประสบผลสำเร็จได้ส่งไปต่างประเทศหลายประเทศที่ได้ส่งใส่กับาแฟดาวเรือง นวนของมวลชนที่มาเที่ยวอยู่ในพุทธาหลวงในวันนี้เรือว่ายังไม่ทันทอดเมื่อ,อ,อ,อบุญเป็นทางการแต่ว่าค้นกมาเที่ยวก,ก่อนเพราะว่าเขาจัดหลายปีแล้วเกิดวิกฤตโควิดนอกไปไม่นอกที่เม่มีโอกาสได้เปิดปีนี่ก็เรียว่าจะมาซนมาเที่ยวหลาย พาผมให้พี่น้องไปเที่ยวชมสิทค่ามประเภทยาเ่ไาินสาาาไปดงนี้เป็นเพลงที่คับเจ้ามักเนาะจัดวงกันสับวงไห้องเพลน ดีว่ามีเนื้อหาที่มวลสื่อทอดซรอยพระเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่เป็นหนักกว่าันเพกแต่งเพเดีว่าเพกนี้มวนสื่อหลายนี่เป็นพูธใหญ่พุธด,ดาวเอืองสินค้าดาวเอืองเนาะสินาค้ากาแฟดาวเอื้องกาแฟดาว การใส่สื่อสินค้าก็ถือว่ามีความสำคัญในการผลิตผลิตภัณฑ์ใีออกมาสู่สุดๆเจ้าไม้เถึงสิ่งที่มีคุณค่าอยู่บนฝ้าเ็ดในสินค้าที่มีคนนิยมซมซอบไปทั่วประเทศลาวและกันทั่ว การด่าเอาไปเอาใจใส่อาบน้อยอยากตั้งสื่อผลิตภัณฑ์ที่มีสื่อเสียงแบบนี้ต้องตั้งวางกระเพดวงเดือนเนาะกระเพยดาวเรื่องกระเพยเหวตั้งใส่กระเพดวงเดือนเราทเช้าไปยังดน้ำ

ก็ม่ทราบตขาราาการลาเาียกัอะไรได้อไหักนสูงครอบครัวตัวเป็นการสวยโอกาสในการดิบคุกิจภาขายเองไ้ กับบางคนก็พากันมาเที่ยวมาพักผ่อนเพราะว่าได้เห็ดเปียกหลายผ้าหลายปีหลายเดือนหลายวันเผ็ดให้ที่ความไมลา่าฉะนั้นตอนยามบุญเทศกาลบุญชาหลวงก็เลยพากันมาพักผ่อ,อนพักผ่อนยอดไทยเที่ยวซบสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตที่มีประโยชน์ต่อการทำธุรกิจ

บุ๊เดยบุคเคยเห็นกับพากันมาเบิงเด้อบุญนาฬืองทางคอนโดที่นอฟเม่พี่น้อง Looking you So are ก้าวไก่เล่นคมากขนดนช่วยใหลงใลเองแน่เดจ้าดจะจะงัวหักแตดกต้องทิ้งคารักของเย้อนกก็คือเรา้อ่าก็งอย่นาด้รามหนันขนดเราไม่รู้ว่นหน อาเบิ่งเวทีมอรับโอ้เห็นเนาะ thank yeah. you Terima kasih telah menonton. Siste øyeblikket jeg har vært med på

Ô chị, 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 chị,